เสียงคุณนายขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ว้าย วันนี้ถูกกว่า
วันนี้สูงกว่าเมื่อวันก่อนตายเสียงตบมือเปาะแปะเปาะแปะเหมือนข้าวโพดคั่ว
คุณนายคะ
แหม ฮะ
คุณนายเห็นพี่เสื้อขาวด้านหน้าไหมคะ
ทำไมคะ
เขาฝากบอกมาค่ะแต่เขาจะบริจาคร่วมสองแสนเหมือนกันนะคะ
ว่า ให้สองแสนแล้วค่ะ
แต่ขอเป็นเพลงล่าสุดล่าสุดใหม่ๆอะค่ะคุณนายร้องได้ไหมคะ
อ๋อได้แล้วล่าสุดล่าสุดนี่แบบว่าถนัดมันเพลงถนัดเลยค่ะ
ค่ะ
เพลงนั้นฟังเลยนะคะ
ค่ะ
ไอการถือมุ่งถือไม้เราก็ต้องมีจริตจะกล้านะคะจะไปถือไม้ร้องเพลงหาที่จกแดดอยู่ไม่ได้
เอาไม่ได้หรอคะ
ค่ะ ก็จะต้องคอยเท้านิดหนึ่งกระดกก้นนิดหนึ่งแล้วก็จิกลูกตามันจะเป็นการเสน่ห์โปรยปลายไปมาแล้วก็ร้อง เชิญฟังนะคะ
ล่าสุดค่ะ
เจ้าเธออยู่ไหน ได้ยินไหมใครมากู กูเรียกหาเธออยู่ อยู่ คนเดียวทุกวัน
ค่ะ พอเถอะค่ะ
ทำไม
คุณนาย
ทำไมอ่ะ
เพลงคุณนายกับไดโนเสาร์นี่ใครเกิดก่อนคะ
ใจ พูดจา
คุณนายร้องเพลงอะไร
มันเป็นเพลงคลาสสิกอีนี่นี่
อะ
คือไปรายการเปิดกูเพลงเก่าไง
ไม่เอาอะค่ะคุณนายอยากได้แบบแบบทันสมัยแบบเร็วๆอะหนูอยากเต้นนะคะคุณนาย
เอาไม่เอา คันหูเหรอ
อืมจะดีเหรอคะ
รุ่นนี้คันใครจะเกาให้กูเนี่ย
แหมคุณนาย
สงสัยไปขยุกเองซะมั้ง
ถ้าใครอยากฟังคันหูขอเสียงปรบมืออีกทีนะคะ
อุ้ยไม่ใช่แค่คันคนเดียวเขาก็คันกันเยอะนะข้างล่างเนี่ย ฮะ
คันหูค่ะคุณนาย
ก็ใช่อะสิก็คันหูสินี่คิดมาก
คุณนายร้องได้นะคะ
ได้ค่ะ
พร้อมค่ะ
เชิญชมเชิญฟังคันหูค่ะ เรา คันหู ไม่รู้จะเกายังไง ไง เก่าสักเท่าไร ไร ก็ไม่หายขา
คุณนายคะ
ด อะไรแล้ว
ลักษณะนี้ปล่อยให้มันตันไปเลยนะคะ ว้าย ก็เพราะอย่างนี้ไงคะคุณนายก็มีเรื่องแล้วค่ะหนูก็ลืมไปเลย
ไม่เอาไป ค่อยๆมีเรื่องก็ค่อยๆอย่าลากคุณนายเพราะเดี๋ยวถ้าคุณนายเดินไม่ทันคุณนายตกบันไดทีนี้แล้วก็ ไม่ต้องเดินอีกเลยตลอดชีวิตกู
คุณนายฟังดีๆนะคะ
สมัยนี้ก็แม้ขยันเตียงอะไรก็ไม่รู้แปดชั้นเก้าชั้นเอาว่าไป
กระซิบแบบเก๋ๆกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บ
เก๋ๆผู้ดีค่อยๆพูด
ค่ะ
อืม
สามีคุณนายนะคะ
สามีทำไมคะ
พาเมียน้อยมาอยู่ในบ้านแล้วอะค่ะ อย่าพูดดังไปนะคะ
อ๋อ ไม่ไม่เอะอะค่ะ
หน้าตาสะสวยมากเลยค่ะ
อ่า
เป็นแบบ ผัวกูมีเมียน้อย
ท่านผู้ชม